สวัสดีครับคุณผู้ชม ไฟเตอร์เด็คลิส นะครับ ครั้งนี้จะเป็น โนว่าไรเซอร์ นะครับ ก็อย่างที่หลายท่านได้เห็นผมเล่นไปใน คลิป Lonely Fighter ไปแล้วนะฮะ หลายๆครั้งแล้วก็น่าจะพอรู้แล้วล่ะว่า combo กับท่ามันออกยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะมาชำแหละ deck ให้ดูกัน ก็อันนี้จะพิเศษหน่อยเพราะว่าพอดีผมใช้ของแค่ไม่กี่ชุด มันเป็นของที่ยังพอหาได้ค่อนข้างง่ายก็เลยบอกชุดได้นะครับ ก็จะเป็น VBT 01 กับชุด Character Deck เบอร์อะไรสักอย่างแหละจำไม่ได้ละ แต่ว่าจะเป็นกล่องเหลือง กับกล่องเขียว ที่หน้าปกกล่องมันเป็นคามุยอ่ะ <laughs> นั่นแหละ นะฮะก็จะใช้ของพวกนั้นส่วนกี่กล่องก็ลองไปหาข้อมูลต่อเอานะครับ บอกแค่นี้แหละ <laughs> ก็อย่างที่เห็นไปนะครับ ตอนที่ผมเล่นก็จะใช้ Perfect Raizer เป็นตัว ride หลัก เพราะว่าจะ ride เอา Accel ก่อนอันดับแรก แล้วก็ skill ของ Perfect Raizer มันใช้ได้เร็วกว่า เพราะว่า Glory Hand ตัวนี้มันต้อง Legion ก่อนมันถึงจะใช้เทคอะไรของมันได้นะครับ จะใช้ Glory Hand เป็นตัวปิดแทน ส่วน Perfect Raizer จะเป็นตัวเล่นต้นเกมไปก่อนนะครับ เพราะว่าเวลามันตีจ่าย counter blast 2 stand rear แถวหน้า 2 ใบได้นะครับ แล้วก็เวลา ride ลงมามันจะมี text Accel มันจะมี gift Accel ให้ด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะเท่ากับว่าเรามีช่องเพิ่มขึ้นมาอีกช่องหนึ่ง เอาไว้ให้วางตัวตีเพิ่มแล้วใครมายืนอยู่ช่องนี้จะพลังบวกหมื่น นั่นเองมันก็จะตั้งแถวตีได้ค่อนข้าง ง่าย ถ้ามีของในมือ <laughs> เพราะว่าไอ้ deck นี้มันจะมีปัญหาสำคัญก็คือ อาศัยของจั่วขึ้นมือเยอะมาก ถ้าของขึ้นมือไม่ครบ เล่นท่าไม่ได้ มันจะเป็นปัญหาตรงนั้น ก็จะวัดดวงตรงนั้นนิดนึง แต่ก็ไม่หนักเท่า Spy Butter หรอกไอ้นี่เล่นง่ายกว่ากันเยอะ นะครับ แล้วก็เมื่อ Perfect Raizer ตี hit ถ้าใน soul ของเรามี Raizer อยู่ในชื่อการ์ด สามารถหงาย dam 1และชี้เพื่อน1ใบพลังบวก 5,000 ได้ด้วยนะครับ ก็คือจะตี hit van hit rear ได้หมดสำหรับ Perfect Raizer นะครับ แต่หลักๆก็จะเอาไว้วิ่งตีใส่ van อยู่แล้วล่ะ เพื่อที่จะ stand เพื่อนของเราขึ้นมา 2 ตัวแล้วก็ตีซ้ำกดดันเข้าไปเรื่อยๆ เพราะจะอาศัยจำนวนรอบตีเยอะๆ นั่นเอง ดังนั้นถ้าเกิดจะเล่น Perfect Raizer อย่างน้อยคุณต้องมีตัวยืนแถวหน้าสัก 2 ตัวนั่นแหละ แต่ด้วยความที่มันวาง Accel ได้ช่องหนึ่งเพราะฉะนั้น มันก็จะวางตัวตีโง่ๆตรงช่อง Accel ได้ พลังบวกหมื่นตี van เข้าแล้วอีกตัวหนึ่งก็พยายามลองจัดแถวให้ได้ดูแค่นั้นเองนะก็จะเป็นตัว เล่นช่วงต้นไป ส่วน Glory Hand นะครับจะเป็นตัวปิด เพราะว่า เมื่อ unit ที่ชื่อ Raizer stand จาก skill ของการ์ด ถ้า Glory Hand อยู่ในสภาพ Legion ไอตัวที่ stand ขึ้นมาจะพลังบวก 5,000 ก็คือมันจะ เพิ่มพลังให้กับรอบตีถัดไปของเราได้ ทีนี้ปัญหาของ Glory Hand คือมัน สั่งลุกเพื่อนไม่ได้ไม่เหมือน Perfect Raizer ฉะนั้นมันไอบรรดาตัวที่เราใช้เพื่อตีปิดมันก็เลยจะต้องเป็นตัวที่มี skill ลุกอะไรของมัน หรือไม่ก็ใช้เทคอะไรสักอย่างของ rear guard ของเราเสกให้มันลุกได้อะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะใช้ยากนิดนึงเพราะแล้วก็ skill ของมันต้อง Legion ก่อนมันจะช้า มันเลยจะเป็นตัวปิดนั่นเอง แต่ก็อย่างที่คุณเห็นไปคือถ้าเกิด combo ของ Glory Hand ติดอ่ะ รอบตีมันจะเยอะพลังมันจะมากด้วยนะครับ มากในระดับที่trigger ลูกหนึ่งก็ช่วยหยุดไม่ได้ <laughs> นั่นเอง มันใช้ยากไปหน่อยแต่ท่ามันสวย นะครับ ก็จะเป็น 2 ตัวที่ใช้เป็นหลัก ในที่นี้ซึ่งอย่างที่บอกว่าในเมื่อ Glory Hand เป็นตัวปิดนะครับ ก็ต้องใส่คู่เจียนมา ซึ่งจริงๆ คู่เจียนมันจะมี 2 ตัว มันจะเป็น Dual Flare ตัวนี้ นะครับ กับ Speed Star แต่ Speed Star ไม่เก่ง <laughs> ใช้ยากไปหน่อย ผมก็เลยใส่เป็น Dual Flare มาแทน Dual Flare บอกใน turn ที่ vanguard ของเราทำการ legion เมื่อ van ตี stand Dual Flare พลังบวก 5,000 skill นี้ใช้งานได้ turn ละครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นสมมุติเราวาง Dual Flare ไว้ turn นี้เรา legion เป็น Glory Hand สั่ง Glory Hand ตี เอา Dual Flare ตีไปก่อน เสร็จแล้วสั่ง Glory Hand ตี Dual Flare จะ stand ขึ้นมาพลังบวก 5,000 แล้วมันจะได้พลังบวกอีก 5,000 จากตัว text ของ Glory Hand ด้วย เพราะมัน stand จากความสามารถของการ์ด ฉะนั้นมันก็เลยจะพลังบวกเยอะ ขณะที่ปั่นตีรอบต่อไปได้นั่นเอง ก็เลยเลือกเป็นตัว Dual Flare มาส่วน Speed Star มันเป็นตัวตีกดดันมากกว่านะครับ blast หนึ่งติดชื่อ Raizer ถ้ามี Raizer 2ใบหรือมากกว่าบนช่อง van unit นี้พลังบวก3พลังได้ text เมื่อตี hit stand เพื่อน1ใบ นะครับ ต้องเป็น Raizer ในชื่อพื้นฐานเท่านั้น ว่าง่ายคือ Raizer ต้อง legion นั่นแหละ มันก็เขียนเทคให้งงไปงั้นเองทำอย่างกับจะมี G unit ติดชื่อ Raizer ให้ใช้ สุดท้ายไม่มี นั่นแหละมันก็มีหน้าที่ ตีขู่ไปงั้นเอง ผมเลยรู้สึกว่าตัว Dual Flare มันใช้ง่ายกว่าเพราะ van ตีปุ๊บมันลุกเลย นั่นเอง ก็เลยใส่เป็น Dual Flare มา แล้วก็เพื่อที่จะ เล่น combo กับ text ของ Glory Hand ผมก็เลยจะใส่มาซึโอ Raizer กับ Turbo Raizer Custom ด้วย ซึ่ง Turbo Raizer Custom ตัวนี้เป็นตัวเริ่มนะครับ text บอก blast หนึ่ง retire ตัวมันเอง ถ้า van ชื่อ Raizer ชี้ rear guard ชื่อ Raizer หนึ่งใบ จนจบ turn unit นั้นจะได้ text เมื่อ van ตี stand บวก5,000นะครับ ซึ่งตัวที่จะชี้ให้ลุกเป็นหลักมันก็จะเป็นมาซึโอแหละ เพราะว่าไอ้ Dual Flare นี่มันมีเทคลุกของมันเองได้อยู่แล้วมาซึโอบอกว่าเมื่อ stand จาก text การ์ดถ้า van ชื่อ Raizer stand rear guard ใบอื่นที่อยู่ในคอลัมน์เดียวกัน นะครับ ตัวไหนที่ต่อ boost กับมันอยู่ให้ลุกตัวนั้นตามด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใช้คู่กับ text ของ Turbo Raizer Custom แล้วก็ตัว Glory Hand อ่ะ ค่า ใช้ text ของ Raizer Custom Turbo Raizer ค่าทิ้งชี้เทคให้มาซึโอมาซึโอตี เอา van ตีมาซึโอ stand stand ตัวข้างหลังมาซึโอขึ้นมาด้วย แล้วไอ้ทั้งหน้าทั้งหลังมันจะบวก 5,000 จาก text Glory Hand ที่ legion อยู่ นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมถึงใส่เป็น 2 ตัวนี้คู่กันเพื่อเอาไปใช้เล่นท่าปิด นะครับ หรือถ้าเกิด ยังไม่ได้ legion เป็นแค่ Perfect Raizer อ่ะ Perfect Raizer ตี stand มาซึโอไอตัวที่ต่อหลังมาซึโอก็ stand ด้วย มันก็ตีเต็มแรงได้อีกรอบหนึ่งแค่นั้นแหละ ใช้งานง่ายมากนะครับ ก็เลยใส่มา นั่นเองแล้วก็จะใส่ Burst Raizer ด้วย Burst Raizer บอกว่า van ตี blast หนึ่ง soul หนึ่ง stand unit นี้ ถ้าฝ่ายตรงข้ามมี4 dam ขึ้นไปจะพลังบวก 3,000 จนจบ turn ด้วยนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอาไว้ใช้หากินกับ Glory Hand นั่นแหละ ถ้า Glory Hand legion อยู่ มันก็ Burst Raizer ก็จะพลังบวก 2 ที คือบวก 3,000 ทีนึง ถ้าฝ่ายตรงข้ามมี4 dam บวก 5,000จาก text ของ Glory Hand นะครับคุณก็น่าจะเห็น combo คร่าวๆของมันแล้วนั่นเอง ที่จะเล่นกับ Glory Hand ส่วนไอ้ Perfect Raizer เนี่ยมีตัวอะไรมายืนแถวหน้า ตีงัดลุกได้หมดไม่มีปัญหาใช้งานง่ายมากนะครับ ส่วนเกรดหนึ่งผมจะใส่ Raizer Custom ด้วย Raizer Custom บอกว่า เมื่อ rear ใบอื่นที่อยู่คอลัมน์เดียวกับ unit นี้ stand stand ตาม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมัน stand สมมติข้างหน้ามัน เป็น Burst Raizer อ่ะ van ตี Burst Raizer ลุกไอ้นี่ลุกตามจบแค่นี้ ใช้งานง่ายมากเป็นตัวรอ boost boost แบบคุมๆได้ หรือใช้ Perfect Raizer งัดไอ้ข้างหน้าลุกขึ้นมาอ่ะไอ้นี่ลุกตาม ซึ่งมันจะเก่งมากถ้ามันใช้คู่กับกอริแฮนเพราะอย่างที่บอกกอริแฮนบอกถ้า rear guard ไรเซอร์ของเราลุกด้วยเทคอะไรก็ตามแต่บวก5,000อ่ะสมมติไอ้ดูออแฟร์นี่ อ่ะข้างนี้ตีไป ปาบ ปาบอย่างนี้เอากอริแฮนตีกอริแฮน legion อยู่อ่ะ stand ดูออแฟร์ไอไรเซอร์ custom stand ขึ้นมาบวก5,000 5,000ดูออแฟร์บวกจากเทคตัวเอง5,000อะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ตัวที่ใช้คุ้มมากนั่นเอง ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็น Jet Raizer แต่ไอ้นี่เป็น Jet Raizer ตัวเก่านะครับแต่ character deck จำไม่ได้ละกล่องไหน น่าจะกล่องเขียวมั้ง เทคบอกเมื่อ unit นี้ boost ตี เมื่อ unit นี้ boost ตี hit vanguard จ่าย counter blast หนึ่งยัด soul ชี้ rear guard ชื่อไรเซอร์หนึ่งใบ stand unit นั้น เอาไว้ขู่หลักๆเลย เอาไว้ขู่ เพราะว่ามันไม่ได้แบบ มันไม่ได้เหมือน text ของเทอร์โบไรเซอร์ custom ที่ตีแล้วลุกเลยนี่มีหน้าที่ขู่ฝ่ายตรงข้ามเขา โดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดยืนเป็นกอริแฮนเงี้ยตีboost ตีตีเสร็จปุ๊บมุดเข้าสู่ไอตัวข้างหน้าลุกลุกขึ้นมาปุ๊บบวกพลังจากกอริแฮน อะไรอย่างนี้เป็นต้นใช้งานง่ายมาก นะครับ ส่วนทานไรเซอร์มันที่มันเหลือก็เลยใส่มาเฉยๆแค่2ใบ เมื่อ boost soul blast 2หงาย dam 1ถ้าเป็นการโจมตีใส่ vanguard บวกอีก3,000ด้วย มีหน้าที่แค่หงาย dam แต่เอาจริงๆคือก็แทบไม่ได้ใช้หรอก ใส่มาเผื่อๆไว้งั้นเองนะครับ แล้วก็ Cannon Raizer ถ้า van ชื่อไรเซอร์ตีหมื่น แค่นี้มีหน้าที่ลงมาเป็นตัวตีอย่างเดียวเลย จะยืนช่อง Accel ก็ได้ ไว้แหกตีช่วงต้นก็ได้ได้หมด สบายๆสำหรับ Cannon Raizer นะฮะใช้งานง่ายมาก ก็เลยใส่มาเต็ม4เลย ซึ่งคุณก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะกระจายกระจายนิดนึง เพราะว่าไอ้นี่ผมใส่เกรด2 12ใบ เพราะฉะนั้นไอ้เกรด1มันจะไม่ลงตัวนิดนึง ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดคุณเบื่อไอ้ทาไรเซอร์คุณยัดทาไรเซอร์ใส่ เจไรเซอร์แทนทาไรเซอร์ก็ได้ แต่ทาไรเซอร์มันดีหน่อยตรงที่มัน shield หมื่นเพราะมันเป็นการ์ดยุคภาควี ฉะนั้น shield มันจะหนานิดนึง เพราะงั้นต่อให้ถือไว้เฉยๆ ไม่ได้ปาก็ ถือไว้เฉยๆ ไม่ได้ boost อะปาลงไปการ์ดก็ได้ หรือไม่งั้นถ้าเกิดคุณอยากได้ shield เพิ่มขึ้นก็เปลี่ยนไอ้ เจ็ตไรเซอร์เป็นทาไรเซอร์ก็ได้ เพราะไอ้เจ็ตไรเซอร์นี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันกะว่าได้ใช้เยอะ <laughs> ไม่ได้ใช้ มาช้าตลอดหรือไม่ก็ไม่ได้ boost กลายเป็นตัวไรอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ไม่ค่อย work ไม่ค่อยได้ใช้มากเท่าไหร่แต่ถามว่ามัน work ไหมมันก็พอ work อยู่ เพราะว่าตีตีฮิตขู่เขาได้นั่นแหละประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนั้นนะครับ trigger ใช้สีสีเหมือนเคย เหมือน deck ที่แล้วนะครับ draw cri front heal เพราะว่า โนว่ามันค่อนข้างดีถ้ามี front เล่น เพราะว่าปกติมันจะไม่ค่อยมีตัว boost เท่าไหร่หรอก เพราะไอ้ตัว boost ที่สำคัญจริงๆอ่ะมันมีแค่ไอ้ไรเซอร์ custom เนี่ยตัวเดียว บางทีอาจจะมีเจ็ตไรเซอร์พ่วงอยู่ข้างหลัง แต่ว่าเวลาตีแล้วเช็คเจอ front สำหรับโนวามันได้เปรียบมาก เพราะยังไงแถวหน้ามันจะได้ลุกขึ้นมาตีซ้ำอยู่แล้ว นั่นเองเช็คเจอ front ก็คือแถวหน้ายิ่งเก่งกว่าเดิม และยิ่งถ้ามีกอรี่ถ้าไอตัวที่ยืนดันเป็นกอรี่ด้วยดันเป็นกอรี่แฮนด้วย เวลามันบวกพลังคือแบบบวก บ้าบอคอแตกมาก นั่นเอง ก็เลย รู้สึกว่ายังควรจะใส่ front trigger อยู่ แล้วก็บางทีแบบถือ front ไว้ไม่ได้ใช้ทำอะไรก็ลงไปตีก็ได้ ยังไง front มันก็ชื่อเทอร์โบไรเซอร์ <laughs> ยังจะพอเล่น text ไรเซอร์อะไรกับไอ้พวกนี้ได้ นั่นเอง ก็เลยยังคงใส่ front trigger อยู่นะครับ ส่วน G Unit เอาจริงๆ พูดกันแบบซีเรียสเลย แค่นี้ ขั้นต่ำสุดคือ Meteor Kaiser Victor 4 ใบพอ แค่นี้จริงๆ มันแทบจะไม่ได้ stride เลย deck นี้ เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะอาศัยการ legion ตีเพื่อปิดเกม stride มีหน้าที่แบบเดินเกมช่วงกลางๆ เวลาที่บอร์ดของเราน้อยแล้ว Perfect Raizer มันลุกได้ไม่คุ้มอ่ะอาจจะ stride เป็น Meteor Kaiser หรือว่าเป็น Victen นะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณซื้อของน้อยตะอย่างที่ผมบอก คุณจะไม่มี G guard อะไรให้เลือกมากนัก เพราะงั้นคุณก็ใส่อะไรก็ใส่ไปอะ G guard ยังไงซะ core หลักมันจะมีอยู่แค่นี้อาจจะมีวิกเทนเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแค่นี้ แล้ว G Zone ที่เหลือคุณจะใส่อะไรก็ใส่เลย ตามสบาย จะใส่เฟฟแชมป์ก็ได้ จะใส่วินนิ่งแชมป์ก็ได้อะไรก็แล้ว แต่ใส่มาตามสบายใส่สตาร์ก็ได้ถ้าอยากใส่นะครับ ไม่มีอะไรมาก deck นี้จัดง่ายแต่เล่นยาก <laughs> เพราะว่าก็ปัญหาคือกอรี่แฮร์มันลุกเพื่อนเองไม่ได้เลย <laughs> ต้องอาศัยตัวอื่นช่วยกันลุกนะครับ ก็อย่างที่เห็นไปเพราะว่า deck มันเป็น deck เน้นทำ combo แต่ว่ามันไม่มีวิธีหาของทำ combo ขึ้นมือมันต้องอาศัยจั่วอย่างเดียว มันก็จะเล่นยากตรงนั้น แต่ถ้ามันติดอะแรงแล้วก็สะใจมากสวยมากท่านี้ อย่างที่คุณผู้ชมน่าจะได้เห็นไปในคลิปไฟที่ผมจัดไปแล้วนะครับ ซึ่งในบรรดาตัวเล่นเนี่ยจริงๆมันก็มีที่ให้ปรับอยู่อย่างเช่น ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามือมันน้อยไปอ่ะคุณอาจจะเปลี่ยนตัวเริ่มเป็น Raizer Custom ตัวนี้ เพราะว่าไรทับได้จั่วแล้วคุณใส่ High Power Raizer มาแทน Master O อย่างนี้ ก็ได้ เพราะว่าพอ ride ไอ้นี่ลงช่อง van หรือวางลง rear ก็ตามมันจะดึงไอ้นี่ Raizer Custom ลงข้างนะครับ ซึ่งมันก็จะมาเป็นตัว boost ต่อ เพื่อตีพอตีฮิตเสร็จปุ๊บใช้ text ของ High Power ยัดไอ้ Raizer Custom นี้เข้า soul stand เพื่อนอีกใบหนึ่งได้ เอามาเล่นกดดันฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ คู่นี้ก็มันก็เอามาเปลี่ยนได้นะครับ แต่ไม่แนะนำไอ้ Speed Star นี้เท่าไหร่ หรือว่าถ้าเกิดคุณอยากเล่นท่าของดูอันแฟร์อ่ะคุณก็เปลี่ยนเป็นดูอันแฟร์ซะ แล้วคุณก็หาช่องใส่แมวพ่อบ้านเอานะครับ คุณอาจจะใส่แทนท้าไลเซอร์สัก2ใบ ใส่แทนมัสเลโอสักใบหนึ่งใส่แทนเพอร์เฟกไลเซอร์สักใบหนึ่งอย่างนี้อ่ะคุณก็มีแมว4ตัวไว้เล่น ถ้าหากินสมัยเก่าของตัวดูอันแฟร์ได้ แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่า มันยังไงดี ผมมีความรู้สึกว่ามันมักจะตีปิดไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะมันเป็นมุกที่ค่อนข้างรู้แกวกันเยอะ <laughs> พูดถึงว่าแบบอ่ะตีไป2คีย์ครับ ถ้ากาดเจอแมวอ่ะกูก็ไม่กาดกูก็ปล่อยก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดต้นเกมกูกัก damage ไว้เยอะๆ แล้วรอรับดูอันแฟร์อย่างเดียวนี้ก็แล้วไงครับตี2รอบก็ไม่กลัว <laughs> อะไรแบบนี้ผมเลยรู้สึกว่าแบบกอรี่แฮนมันเก่งกว่าตรงนี้ นั่นเองแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะสวิตช์ไปเล่นอยากจะเปลี่ยนไปเล่นดู เมกาแฟร์ เปลี่ยนได้นะครับอย่างที่บอกไป เพราะยังไงซะเมกาแฟร์กับกอรี่แฮนมันใช้ mage คู่ mage ตัวเดียวกันคือไอดูออแฟร์เนี่ย <laughs> มันเลยเปลี่ยนอะไรได้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่มันจะยากอีตรงหาที่ลงให้แมวเนี่ยแหละแค่นั้นเองแล้วก็หวังว่าแมวจะขึ้นมือมาให้เล่น นะครับก็ประมาณนี้สำหรับ list ของไรเซอร์นะฮะจะไม่โชว์ combo ให้ดูเพราะมันจะนานยาวไป นะครับ บางท่าเดี๋ยวนี้แบบเป็นโรคที่หมายถึงผมนะหมายถึงตัวผมเนี่ยดูคลิปนานๆไม่ค่อยได้แล้วก็พยายามย่อให้มันสั้นลงแล้วกันคุณผู้ชมก็จะได้ ไม่เบื่อเกินไป ถ้ามันยาวเพราะว่าไปยาวตรงคลิปไฟแทนแล้ว <laughs> นะครับก็ประมาณนี้โอเค พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับครั้งหน้าจะเป็น deck อะไรก็รอติดตามชมกันสวัสดีครับ